พฤติกรรมที่หลากหลายนะครับสำหรับคนในยุคนี้นะครับในยุคที่มีการเสพสื่อมุมของดิจิทัลนะครับก็ทำให้ไม่ว่าจะเป็นเด็กวัยรุ่นนะครับคนทำงานหรือแม้กระทั่งนะครับผู้สูงอายุนะครับก็มีพฤติกรรมที่เปลี่ยนแปลงไปตามเช่นเดียวกันนะครับพฤติกรรมที่ว่านี้นะครับเปลี่ยนแปลงในทิศทางไหนบ้างไปติดตามรายงานได้จากคุณwootthinan นาฮิมครับ
พฤติกรรมของการใช้สมาร์ทโฟน แท็บเล็ต และอินเทอร์เน็ตของคนในสังคมสมัยนี้ ไม่ว่าจะเป็นเด็กนักเรียน นักศึกษามหาวิทยาลัย คนทำงาน รวมไปถึงผู้สูงอายุ ได้มีการเรียนรู้ในการใช้เทคโนโลยีสมาร์ทโฟนเพิ่มมากขึ้น อย่างการแบ่งปันเรื่องราวต่างๆ ทั้งสถานะของตนเองและเหตุการณ์รอบตัว การพูดคุย ติดต่อสื่อสาร ซุบซิบนินทา วิพากษ์วิจารณ์ในประเด็นต่างๆ เปิดเผยความเป็นส่วนตัวมากขึ้น อวดบ้างอะไรบ้าง โชว์คลิปแสดงอารมณ์ ความสามารถพิเศษ ตรวจสอบความเคลื่อนไหวของผู้คนในแวดวงสังคม รวมถึงเช็คอินสถานที่ต่างๆ ตามรอยไปกินของอร่อยตามคำแนะนำหรือรูปถ่ายยั่วน้ำลายบนโซเชียลมีเดีย ให้คอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจ และเยี่ยมชมสอดส่อง วิถีชีวิตความเป็นอยู่ของคนในโลกออนไลน์ แต่นอกจากจะชื่นชมแล้ว ยังมีการรุมประณามในเรื่องที่ไม่ดีไม่งาม ที่ถูกนำมาเผยแพร่ออนไลน์อีกด้วย ผลสำรวจความเห็นของประชาชนที่ใช้งานสมาร์ทโฟน ใช้งานแท็บเล็ต รวมถึงอินเทอร์เน็ตพบว่า ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นไม่เชื่อถือข้อมูลข่าวสารที่ได้รับผ่านทางโปรแกรมโซเชียลเน็ตเวิร์กแล้วก็โปรแกรมแชทรองลงมานะครับ มีเพียงแค่ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่เชื่อถือเท่านั้น แล้วก็มีคนกลุ่มหนึ่งที่ไม่แน่ใจสูงถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผลสำรวจจากบ้านสมเด็จโพชี้ให้เห็นว่าแอปพลิเคชันแชทยอดนิยม สาม อันดับของคนกรุง พบว่าคนนิยมใช้งานมากที่สุดคือ ไลน์ ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง คือ WhatsApp ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ อันดับ สาม คือ WeChat แปดจุดสามเปอร์เซ็นต์ ขณะที่แอปพลิเคชันโซเชียลเน็ตเวิร์กยังมาแรงที่สุดคือ Facebook สี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ อันดับ สอง คือ Instagram สิบแปดเปอร์เซ็นต์ และอันดับ สาม คือ Google Plus สิบสามเปอร์เซ็นต์
ตั้งแต่ตื่นเช้ามานะครับไม่ต้องเดินไปหน้าบ้านไปหยิบหนังสือพิมพ์นะครับก็หยิบอะไรมาดูเพราะฉะนั้น ความหลากหลายและความต้องการในชีวิตประจำวันกับการเข้ามาของความ ศักยภาพในการ ให้บริการในหลายรูปแบบของสื่อและ device และ network ต่างๆเนี่ยทำให้คนเนี่ย หลากหลายมากในการที่จะรับข่าวสาร สมัยก่อนเราพิมพ์แค่กระดาษกับออกแค่ทีวีพอนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยจะมี dimension ของมันเข้ามาในชีวิตประจำวันเรามากมาย
จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมผู้บริโภคเปลี่ยนไปจากยุคก่อนๆอย่างเห็นได้ชัด อย่างเจเนอเรชันก่อนหน้านี้ที่เป็นยุคของอีเมล พฤติกรรมของคนในยุคนั้นก็จะชอบส่ง forward mail ออนไลน์ เอ็ม เอส เอ็น เล่นเว็บแคม แต่ทุกอย่างจะใช้กันบนแพลตฟอร์มผ่านซอฟต์แวร์ที่เป็นคอมพิวเตอร์ พี ซี หรือโน้ตบุ๊ก พอมาถึงยุคนี้ก็เปลี่ยนไป คือย้ายจาก พี ซี และโน้ตบุ๊กมาเป็นแอปพลิเคชันบนสมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแทน อย่างที่เราเห็นกันในทุกวันนี้ไงครับ นพกรยงทองถ่ายภาพ วุฒินันท์ นาฮิม เนชั่นทีวี รายงาน
เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนแปลงไปนะครับก็เปลี่ยนแปลงไปตามนะครับแต่ต้องเลือกในการใช้สื่อออนไลน์ที่ว่านี้แหละครับ